ได้เงินเดือนบ้างอะไรบ้างแต่กับเราเนี่ยในช่วงเศรษฐกิจตั้งแต่ติดโควิดมาโอเคใช่ไหมลูกก็รู้อยู่แล้วก็ยิ่งเศรษฐกิจค้าขายตอนเนี้ยมันก็แย่เลยทางอบตก็เห็นว่าไอ้น้ำก็ท่วมมาเศรษฐกิจตัวนี้เขาก็เลยช่วยเหลือเดือดร้อนมาเป็นถุงยังชีพให้เราแต่กลับกลายหายเข้าไปอีก
เดือดร้อนกันหมด หาย
ค่ะ
เนี่ยผู้ใหญ่ที่เข้าใจคนจิตเข้าใจของคนนะประชาชนตรงจุดนี้
เสียความรู้สึก
ความอยากได้ความโลภ
เราก็อยากจะช่วยเหลือกันแต่ถามว่าในการช่วยเหลือเนี่ยเราต้องถามว่าถ้าผู้ใหญ่จะให้เราเนี่ยหนึ่งชุดในส่วนของผู้ใหญ่เนี่ยเราคิดว่าดีไหมตรงนี้ถ้าจะ
ผู้ใหญ่เขา
ถามว่า
ช่วยเหลือกันจะช่วยเหลือกัน
จะให้ พูดตรง
เดี๋ยวจะให้เลยลูก
เอาพูดตรงๆจากใจเลยนะหนูก็ถามว่าให้หนู
จ้าจ้า จ้า
ถามว่าให้หนูหนูก็เอาไปหุงข้าวหุงปลาเลี้ยง
กับการที่มันหายไปแล้วเนี่ย
ๆ
ลูกเลี้ยงอะไร
เห็นแล้วเห็น
นี่แหละใช่
นี้ได้โอเค
ลูกหลานอยู่
ใช่
ประทังชีวิต
ใช่
ใช่ถูก
ก็คือผู้ใหญ่
ลำพังหนูก็ไม่มี
ต้อง
เขาจะชดเชยให้เราตรง
รายได้อะไร
ถูก
ชดเชยให้ลูก
นี้
แล้วก็ดีใจที่สุดว่า
เออ
เขามีกระจิตกระใจให้
มีน้ำใจ
เออโอเคเข้าใจกันแล้วเข้าใจกันแล้ว
เรามีน้ำใจให้เรา
นะ
เนี่ยแหละตรง
ก็เรียกว่ามี
จ้า
เนี้ยแหละ
น้ำใจ
ครับก็นี่แหละก็
หนูก็ ดีใจเว้ย
เรียนกันเรามาตรงนี้นิดนึงก็คือว่าตั้งแต่เมื่อรุ่นที่เรากักตัว หน่วยงานอื่นไม่ม
เราพวกเราก็ไม่เคยทิ้งนะ ไม่มีทำ
ีที่ไหนเลยนอกจากว่าท่านสจ
ที่นี่
ถูกไหมจ๊ะที่ผู้ใหญ่บอกว่าท่านสจพัฒทีเนี่ยเขตเราเนี่ยท่านช่วยสนับสนุนงบประมาณมาให้ทีมงานผู้ใหญ่และก็คณะกรรมการหมู่บ้านได้จัดเลี้ยงให้พวกเราตอนกักตัวมีอาหารไปให้เราทั้งช่วงที่เรากักตัวตลอดเนี่ยอย่าง
ทำกับข้าว
หมู่เราไม่มีสิทธิ์เลยตอนเนี้ย
น้อยๆก็คือ 2 มื้อถูกไหมที่ผู้ใหญ่ไปให้เราอะตรงนั้นในครอบครัวตรงนั้นที่ต้องกักตัวตั้งแต่ตอนนั้นมาจนปัจจุบันเนี่ยก็คือผู้ใหญ่ก็เห็นใจในช่วงว่าเฮ้ยประสานกับหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้วันนั้นก็ได้ของช่อง3ถูกไหมลูกผู้ใหญ่ก็ไปประสานมาก็จะมาได้มาช่อง3แล้วตอนนี้อบตเขาก็ช่วยเหลือมาแล้วเดี๋ยวต่อไปอีกรอบนึงเป็นของอบจ แต่ผู้ใหญ่ก็เข้าใจไง
เดียว
แป๊บเดียวแม่แป๊บเดียว
ว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันเป็นความเดือดร้อนของประชาชน
แล้วเนี่ยไอ้ส้มมันโทรมาหาหนูมันบอกว่าแม่ไปโวยวายอะไรกับลุงชัยเขาหรือเปล่า
ใช่
แล้วยังมีบัตรค้างอยู่เปล่า
เปล่า
มี
กี่ใบ
ใบเดียวแต่พรุ่งนี้
พรุ่งนี้นะลูก
ไปเอาที่อบต
ให้ไปเอาที่อบต
พรุ่งนี้ไปเอาที่อบตนะลูกนะบัตรค้างนะโอเคนะลูกแล้วเดี๋ยววันนี้เอามาเดี๋ยว
ของหลาน ไม่
ผู้ใหญ่ให้แทน
เรามาร่วมกันนะเอาเป็นส่วนของผู้ใหญ่นะลูกนะ
หนูไม่ได้ต้องการที่ว่าจะมาเรียกร้องแต่ทีนี้ว่า
เข้าใจเข้าใจ
แต่ก็อยากจะช่วยเหลือแต่ว่าต่อไปวันหน้า
เรียกว่าผู้ใหญ่เขามีน้ำใจ
ต้อง save ตัวเองนะลูก
จ้า นะลูกนะ
ต้องดูแล
นะลูกนะ
ขอบคุณมากมาก
ทำไม
ครับนะลูกนะครับเดี๋ยวรับ
เลยขอบคุณ นะคะ
จะได้เป็นถุงข้าวให้เด็ก
นะลูกรับน้ำก่อนลูกรับน้ำก่อนรับน้ำก่อนนะแล้ววางไว้ลูกวางไว้นะโอเคครับแล้วเดี๋ยวนี้รับนี้ถ่ายรูปนิดนึงอมนมาดูเนี่ย
ขอบคุณมากนะขอบคุณ
มาถ่าย